สวัสดีครับผม ก็มาพบกับเต็งหนึ่งนะครับ มีเหรียญมาให้รับชมนะครับ เป็นเหรียญยี่สิบห้าสตางค์นะครับผม มาให้พี่ๆน้องๆชาวสะสมเหรียญได้รับชมกันนะครับ เราก็จะมาพาส่องนะครับ เป็นเหรียญยี่สิบห้าสตางค์ปีสองพันห้า นะครับผม นี่ครับ แต่เหรียญนี้นะครับ เป็นเหรียญที่เขาตามหากัน อยู่หรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ ยังไงก็ ขอข้อมูล สามารถคอมเมนต์ได้นะครับผม ยังไงใครรู้ก็คอมเมนต์บอกหน่อยนะครับ นี่ครับจะพาส่องนะครับ อันนี้ด้านหน้านะครับผม นี่ครับ เป็นบล็อกอักษรบางนะครับ นี่ครับผม อันนี้ด้านหน้านะครับ ใครที่รู้ข้อมูลยังไงก็ช่วยแนะนำช่วยบอกทีนะครับผมว่า ใช่ บล็อกอักษรบางหรือเปล่าครับยี่สิบห้าสตางค์นะครับ ปีสองพันห้านะครับ อันนี้ด้านหน้านะครับ เหรียญมายังไงก็อยู่อย่างนั้นนะครับผมไม่ได้ไปทำความสะอาดอะไรนะครับ นี่ครับ อันนี้เราก็พาส่องกัน ด้านขวามือนะจะเขียนรัชกาลที่เก้านะครับนี่ครับ ส่วนด้านซ้ายมือนะครับ จะเขียนภูมิพลอดุลยเดชนะครับ นี่ครับ เราไปรับชมด้านหลังเลยนะครับ อันนี้ด้านหน้านะครับ นี่ครับ ด้านหลังนี่ครับ ดูตาแผ่นดินนะครับ เดี๋ยวจะให้รับชมชัดๆนะครับ นี่ครับ นี่ครับ เป็นบล็อกอักษรบางนะครับ ข้างบนจะเขียนรัฐบาลไทยนะครับ ส่วนด้านซ้ายมือนะครับ จะเขียนยี่สิบห้า ส่วนด้านขวามือจะเขียนสตจุดนะครับ ข้างล่างจะเป็นพศสองพันห้าร้อยนะครับ ก็รับชมกันชัดๆนะครับ เหรียญเพิ่งได้มานะครับ ยังไงเพื่อนๆก็ สามารถคอมเมนต์และให้ความรู้ได้นะครับ ว่าเป็นบล็อกอักษรบางหรือเปล่า ผมก็ให้รับชมชัดๆนะครับ จะให้ดูตาแผ่นดินนะครับ นี่ครับตาแผ่นดินนะครับ ว่าใช่บล็อกอักษรบางหรือเปล่าครับ เห็นไหมครับ นี่ครับผม สามารถคอมเมนต์ได้นะครับ ยังไงถ้าใครรู้ ใครดูคลิปผมก็ คอมเมนต์ได้นะครับ ว่าใช่บล็อกอักษรบางหรือเปล่านะครับ ก็มาให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะครับ เป็นอีกหนึ่งเหรียญนะครับที่หายากครับ กำลังตามหากันนะครับผม ถ้าใช่นะครับ เหรียญมายังไงก็อยู่งั้นนะครับ ไม่ได้ทำความสะอาดนะครับ เราก็จะพาส่องนะครับ อันนี้ส่องแบบ ไกลๆนะครับ ถ้าใช่ก็เป็นอีกหนึ่งเหรียญนะครับที่สวยงามนะครับ ราคาครับ ถ้าใช่นะครับ ราคา แพงแน่นอนครับ ยังไงก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับ ถ้าใช่ก็ แพงแน่นอนนะครับผม คอมเมนต์ได้นะครับใครที่ดูคลิปนะครับผม ผมก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับสำหรับ เต็งหนึ่งนะครับผม งั้นก็แค่นี้นะครับ สวัสดีครับ